เริ่มต้นข่าวแรกเลยดีกว่า
เริ่มกันเลย ค่ะ
ข่าวแรกนี้นะคะต้องขอแสดงความยินดีมากๆเลยนะคะเป็นข่าวที่เซอร์ไพรส์มากๆกับเรื่องราวของคุณแป้งอรจิราตอนนี้เนี่ยตั้งท้องได้จะ3 เดือนแล้วนะจ๊ะล่าสุดนะคะแฟนหนุ่มชาวต่างชาติเนี่ยก็ขอแต่งงานเรียบร้อยแล้วละค่ะ หนึ่งเรื่องนี้คุณผู้ชมค่ะนำมาฝากการเรียกได้ว่าเซอร์ไพรส์สำหรับวงการบันเทิงมากๆเลยค่ะสำหรับคุณแป้งอรจิรานะคะที่ได้ออกมาเผยผ่านทางรายการช่างแป้งทางช่อง YouTube แป้งอรจิรานะคะว่าตอนนี้เนี่ยกำลังตั้งท้องเกือบ3 เดือนแล้วกับแฟนหนุ่มนักธุรกิจชาวต่างชาติแถมฝ่ายชายก็ยังได้ขอแต่งงานแล้วด้วยค่ะซึ่งเพื่อนๆก็รู้นานแล้วนะคะว่าแป้งมีแฟนแต่ว่าประชาชนก็อาจจะยังไม่รู้เพราะว่าไม่ได้เปิดตัวนั่นเองคุณผู้ชมสำหรับเหตุผลที่ไม่ได้เปิดตัวครั้งนี้นะคะแป้งบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็คือได้เผยไว้ในคลิปดังกล่าวเลยว่าตอนแรกเนี่ยเครียดมากเพราะไม่ได้เปิดตัวแฟนนะไม่มีใครรู้ว่าเขาขอเราแต่งงานด้วยก็เลยตัดสินใจที่จะมาเล่าในรายการนี้แทนและเขาก็เป็นนักธุรกิจชาวต่างชาติด้วยก็เลยอยากให้เขาแบบมีความเป็นส่วนตัวหน่อยอีกทั้งหมอดูก็ทักหลายท่านด้วยนะบอกว่าอย่าให้เอากระเริกนะถ้ากระเริกเนี่ยจะไม่ค่อยดีให้แลกแหวนก็พอไม่งั้นก็อยู่กันไปเลยนะคะเธอว่าอย่างนี้ถ้ามีงานใหญ่โตจะไม่ค่อยดีแล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็คือยังถือเคล็ดไม่อยากให้ใครเห็นหน้าแต่ก็ไม่ได้ปิดนะไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดนะคะเขาว่างั้นนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณแป้งอรจิราด้วยนะคะ
อืม